เดี๋ยวจะมาลองใช้ class กับ Object บน VB นะครับ ก่อนอื่นก็ลองใส่ปุ่มกับ label ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สร้างคลาสขึ้นมาคลาสหนึ่งอันนี้เป็นชื่อมันนะครับ ก็มี value 2 ตัว จริงๆ ใช้ตัวเดียวครับ ก็สร้างอันนี้ฟังก์ชันนะครับ หรือว่า method นะครับ แล้วก็มาดูตรงส่วนของตอนเรียกใช้ปุ่มกด กดเข้ามา ก็ถ้าเมื่อคลิกนะครับ เมื่อคลิกครั้งแรกเรามีการในฟอร์มนะครับ มีการประกาศ new object เอาไว้นะครับ ก็คือ object ที่จะใช้ตลอดไปสำหรับฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็พอคลิกครั้งแรก object เนี่ยยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ if nothing นะครับ ก็ให้สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ให้ label 1 แสดงว่ามีการสร้าง object ขึ้นมาแล้ว หรือว่าถ้า object ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ให้เพิ่ม value ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ฟังก์ชัน add value ก็คือจะเพิ่ม value บวกขึ้นไป 1 แล้วก็จะ return กลับไปนะครับ ลองรันดู พอคลิกเสร็จก็จะสร้าง object ก่อน เสร็จแล้วก็จะนับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ